ก่อนจะรับชมคลิปอ่านก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนการลงทุนนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องควาย Channel นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Goldmand นะครับ ก็ก่อนจะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตในส่วนของ patch วันที่ 26 เดือน 3 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับ และก็ในส่วนของเครื่องรางหรือ amulet นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนสงสัยนะครับว่ามาใช้งานยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาอธิบายว่าใช้งานยังไงบ้างนะครับ มีการทำงานยังไงบ้างนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนแรกที่ทางตัวเกมอัปเดตขึ้นมานะครับ นั่นก็คือในส่วนของการ craft นะครับ ซึ่งการ craft นะครับได้มีการปรับเปลี่ยนคำพูดแล้วก็ปรับเปลี่ยนสูตรในการ craft นิดหน่อยนะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยนะครับ จากเดิมนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการ craft tool ใช่ไหมครับ ปรับเปลี่ยนเป็นการอัปเกรด tool นั่นเองนะครับ ซึ่งทางตัวเกมเขาบอกเอาไว้ว่านะครับ ก็เป็นการอัปเกรดทั่วๆไปนั่นแหละครับ จากระดับ Common นะครับ เปลี่ยนไปเป็นระดับ Rare นั่นเองนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นในรูปแบบของการอัปเกรดนะครับ ซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถใช้วัตถุดิบนั่นก็คือระดับที่ต่ำกว่านะครับที่เพื่อนต้องการจะอัปเกรดไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในคลิปวิดีโอนะครับนั่นก็คือระดับ Common นะครับ ต้องการอัปเกรดไปเป็นระดับ Rare นั่นเองนะครับ ใช้ Common 3 ใบ แล้วก็ใช้แร่ภายในตัวเกมหรือเหรียญภายในตัวเกมนั่นเองนะครับ ทั้ง 3 เหรียญเลยนะครับ และเพื่อนๆนะครับสามารถดูระยะเวลาในการ craft หรือระยะเวลาในการอัปเกรดได้นะครับ ด้านขวามุมบนตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถลดระยะเวลาตรงนี้ได้นะครับ โดยการใช้เหรียญ GMD หรือใช้เหรียญของเผ่าของเพื่อนนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของการ craft tool นะครับก็มีการอัปเดตในส่วนของสูตรการผลิตนะครับ มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับที่เขาใช้คำพูดว่า craft tool เพราะว่าในส่วนนี้นะครับวัตถุดิบในการ craft นะครับมีเพียงแค่เหรียญของตัวเกมเท่านั้นนะครับในการ craft นะครับ ต่างกับการอัปเกรดนะครับที่ใช้ในส่วนของอุปกรณ์ที่มีระดับต่ำกว่าที่เพื่อนต้องการ craft หรือว่าต้องการอัปเกรดไปนั่นเองนะครับ ในส่วนของการ craft tool นะครับเพื่อนๆก็สามารถลดระยะเวลาได้เช่นกันนะครับหลักการทำงานคล้ายๆกับการอัปเกรดเลยนะครับ ต่อไปนะครับส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับนั่นก็คือการ craft amulet นั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนนะครับต้องการให้มีการ craft ในส่วนนี้เพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับ ซึ่งการ craft ในส่วนนี้นะครับผู้เล่นสามารถใช้เหรียญภายในตัวเกมได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีการอัปเกรดนะครับจากระดับ common ไปเป็นระดับ rare นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการ craft นะครับเพื่อนๆก็ใช้เหรียญภายในตัวเกมนั่นนะครับ แต่ในส่วนของราคาการ craft นะครับทางตัวเกมแจ้งเอาไว้ว่านะครับจะมีราคาที่แพงขึ้นกว่าการ craft อุปกรณ์นั่นเองนะครับ โดยราคาอยู่ที่ 1.5 เท่าของราคา craft อุปกรณ์นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Common นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าราคาอยู่ที่ 450 GMM ใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากไปดูในส่วนของอุปกรณ์ระดับ Common นะครับ จะอยู่ที่ราคา 300 นั่นเองนะครับ แปลว่านะครับในการ craft amulet นะครับจะแพงขึ้นอยู่ที่ 1.5 เท่านั่นเองนะครับ ตามที่เขาแจ้งเอาไว้นั่นเองนะครับ หลักการทำงานในการ craft นะครับก็เหมือนกันทั้ง 3 อย่างเลยนะครับ แต่เพื่อนจะเห็นว่านะครับในการ craft แต่ละครั้งนะครับจะใช้ในส่วนของ Stamina เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ เพื่อนๆก็สังเกตตรงนี้ดีนะครับ ต่อไปนะครับส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับนั่นก็คือการ reroll amulet นะครับก็อย่างที่ว่านะครับ amulet แต่ละอันนะครับจะมีโบนัสให้เพื่อนๆนะครับ2 status นั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆบางคนนะครับก็ไม่พอใจใน status ที่ตัวเองได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถใช้เหรียญภายในตัวเกมนะครับแก้ไขปัญหานั้นได้นะครับโดยการนำ amulet นะครับใส่เข้าไปในช่องนี้นะครับแล้วก็จะบอกในส่วนของปริมาณการใช้วัตถุดิบนะครับว่าต้องใช้เหรียญภายในตัวเกมเท่าไหร่นะครับ และก็จะสุ่มนะครับว่าเพื่อนจะได้อะไรนั่นเองนะครับเพื่อนๆต้องกด spin now ตรงนี้นะครับซึ่งวิธีการนี้นะครับจะไม่ใช้ stamina ในการ reroll นั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถมาปรับเปลี่ยนโบนัสได้เรื่อยๆเลยนะครับไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับจนกว่าเพื่อนๆจะพอใจนั่นเองนะครับใครสายเปย์นะครับที่ไม่พอใจในส่วนของโบนัส amulet นะครับสามารถมาลอง reroll ตรงนี้ได้นะครับ ก็คร่าวๆในส่วนของแลบประมาณนี้นะครับมีการอัปเดตเบื้องต้น 4 อย่างนั่นเองนะครับต่อไปนะครับในส่วนของระบบ Stamina ที่เพิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขออธิบายในส่วนของสไลด์แล้วกันนะครับเพื่อที่เพื่อนจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ต่อไปนะครับอัปเดตในส่วนของ Stamina นะครับเดี๋ยวจะขออธิบายในสไลด์ Excel แล้วกันนะครับเพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจแล้วกันนะ อย่างแรกเลยนะครับ Stamina นะครับทางผู้พัฒนานะครับเขาบอกว่า ผู้เล่นเก่าๆนะครับไม่มีการ reinvest นะครับหรือไม่มีการลงทุนเพิ่มนั่นเองนะครับเป็นแบบประมาณว่าเสือนอนกินนั่นเองนะครับก็เลยเพิ่มระบบนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับโดยอยากให้ผู้เล่นนะครับที่มีระดับเลเวลนะครับ0ถึง1นะครับ เพิ่มปริมาณการ stack ดาวนั่นเองนะครับ โดยปริมาณการ stack ดวงดาวนะครับผู้เล่นสามารถดูได้ที่ตารางนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นคร่าวๆนะครับเลเวล1นะครับต้องการแร่ประจำเผ่านะครับอยู่ที่500นะครับ ปริมาณ GMD ที่ต้องใช้ในการ unlock นะครับอยู่ที่0แปลว่านะครับค่าธรรมเนียมในการ unlock level 1นะครับใช้ GMD อยู่ที่0นั่นเองครับก็คือค่าธรรมเนียมในการอัปเกรดคือฟรีนั่นเองนะครับ Stamina ในการ regen นะครับอยู่ที่3นะครับแล้วก็ Max Stamina นะครับเพิ่มขึ้นมานะครับจากเดิมนะครับเลเวล0นะครับอยู่ที่300นะครับเพิ่มขึ้นมา 50 นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดีๆนะครับปริมาณ Stamina นะครับทุกๆ1เลเวลนะครับจะขึ้นมา 50 นะครับทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของเลเวล2กันนะครับเลเวล2นะครับปริมาณความต้องการในการ stack ดาวนะครับก็คือ750นั่นเองนะครับ Unlock ฟรีนะครับอยู่ที่4นั่นเองครับคือใช้ GMD ในการปลดล็อกเลเวลนะครับอยู่ที่4หน่วยนะครับหรือว่า4เหรียญนั่นเองนะครับในส่วนของ Stamina Regen นะครับอันนี้ค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะครับถ้าหากเพื่อนๆนะครับเลเวล2เมื่อไหร่นะครับจากเดิมนะครับทุกๆ1ชั่วโมงนะครับจะรี3 Stamina นะครับพอเป็นเลเวล2นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นรี4 Stamina นั่นเองนะครับซึ่ง Max Stamina นะครับจากเลเวล1นะครับอยู่ที่350ก็เพิ่มมาเป็น400นะครับก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับเลเวลละ50นั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถดูได้ที่ตารางนี้คร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างในการอัปเกรดเลเวลให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเพื่อนๆต้องการอัปเกรดจาก0ไปเป็น1ใช่ไหมครับ เพื่อนๆต้องใช้ในส่วนของ MR หรือแร่ประจำเผ่านะครับอยู่ที่ 500 นะครับ แล้วก็ GMD นะครับอยู่ที่ 0 นั่นเองนะครับ แต่เพื่อนต้องการอัปเกรดจาก 0 ไปเป็น 2 นะครับ เพื่อนๆต้องใช้ MR อยู่ที่ 750 นะครับ แล้วก็ GMD นะครับอยู่ที่ 4 หน่วยนั่นเองนะครับ และถ้าเพื่อนต้องการอัปเกรดจาก 0 ไปเป็นเลเวล 3 นะครับ เพื่อนๆต้องใช้ MR หรือแร่ประจำเผ่านะครับอยู่ที่ 1,500 นะครับ แล้วก็ GMD นะครับอยู่ที่ 6 หน่วยนะครับ แปลว่านะครับเพื่อนๆถ้าหากต้องการอัปเกรดจาก 0 ไปเป็นระดับ 3 นะครับ เพื่อนๆต้องใช้ต้นทุนเท่าไหร่บ้างนะครับ นั่นก็คือ 0 ถึง 3 นะครับ เท่ากับ MR 1,500 นะครับ แล้วก็ GMD นะครับอยู่ที่ 10 หน่วยนั่นเองนะครับ ก็คืออัพ1ไป 2 แล้วก็2ไป 3นั่นเองนะครับ คร่าวๆในการอัปเกรดเลเวลก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งปริมาณ Max Stamina นะครับทุกๆ1เลเวลจะขึ้น 50 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Stamina Regen นะครับทุกๆ2เลเวลนะครับจะขึ้น 1 หน่วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเลเวล2นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า Stamina นะครับรีทุกๆ1ชั่วโมงนะครับอยู่ที่ 4 นั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากเป็นในส่วนของเลเวล4นะครับรี Stamina ทุกๆ1ชั่วโมงนะครับอยู่ที่5นั่นเองนะครับ แปลว่านะครับทุกๆ2เลเวลนะครับจะเพิ่ม1 Stamina นั่นเองนะครับ ก็ให้เพื่อนลอง estimate ดูนะครับว่าในการ stack นะครับจะ stack ประมาณเท่าไหร่นะครับ ในการ stack ดวงดาวนะครับค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะครับ จากเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถขุด GMD ได้ 100% เลยนะครับ ก็คือว่าสามารถในการขุดแต่ละครั้งนะครับจะได้รับ GMD ใช่ไหมครับ แต่ทางตัวเกมนะครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ก็คือว่าในการ stack ดวงดาวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเลเวล0นะครับสามารถขุดในส่วนของ GMD ได้แค่ 50% นั่นเองนะครับ ก็คือโอกาสที่จะขุด GMD ได้นะครับอยู่ที่ 50% แล้วก็ขุดไม่ได้นะครับอยู่ที่ 50% นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ stack ไปเป็นเลเวล1เลเวล2นะครับก็คือขุดได้ 60%นะครับขุดไม่ได้ 40%นั่นเองนะครับยิ่งเพื่อนๆนะครับ stack ไปได้เลเวลเยอะมากเท่าไหร่นะครับปริมาณหรือว่าอัตราการขุดได้ GMD นะครับก็เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถดูได้ที่ตารางขวามือตรงนี้นะครับในการอัปเกรดถัดมานะครับการใช้งาน Stamina นะครับ ผู้เล่นนะครับสามารถดูได้ที่ตารางนี้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ Common 1ใบนะครับจะใช้งาน1 Stamina นั่นเองครับ แล้วก็ Rare 1ใบนะครับใช้งาน2 Stamina นะครับถ้าหากผู้เล่นนะครับมี3 Common นะครับก็แปลว่าในการขุด 1 ครั้งนะครับผู้เล่นจะใช้3 Stamina ในการขุดนั่นเองนะครับในส่วนของระบบสาปนะครับมีการเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่ามีการเพิ่มในส่วนของ Stamina เพิ่มเข้ามาใช่ไหมครับ ระบบการสาปนะครับก็มีผลเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าหากผู้เล่นโดนสาปนะครับจะทำให้ในปริมาณการใช้นะครับ Stamina เพิ่มมากขึ้นนะครับตามปริมาณอุปกรณ์นะครับ ซึ่งตัวเกมนะครับต้องการให้ผู้เล่นนะครับสวมใส่อุปกรณ์เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าหากผู้เล่นโดนสาปนะครับปริมาณการใช้ Stamina สำหรับอุปกรณ์ 1 ชิ้นนะครับจะเท่ากับ Stamina คูณ 3 นะครับ แต่ถ้าหาก 2 ชิ้นนะครับ Stamina จะใช้อยู่ที่ 1.5 เท่านั่นเองครับแล้วก็ 3 ชิ้น 4 ชิ้นก็จะลดหลั่งกันไปเรื่อยๆนะครับต่อไปนะครับโหมดฟื้นฟูนะครับถ้าหากผู้เล่นนะครับ Stamina เหลือ0เมื่อไหร่นะครับผู้เล่นจะเข้าสู่ในส่วนของโหมดฟื้นฟูนั่นเองนะครับจนกว่า Stamina จะถึง 100% นะครับแต่ถ้าหากอยู่ในโหมดนี้นะครับผู้เล่นสามารถขุดได้นะครับแต่จะติดในส่วนของ debuff นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากเข้าสู่โหมดนี้นะครับผู้เล่นจะไม่ได้รับ GMD เลยนะครับก็คือ GMD เท่ากับ0เนี่ยนะครับขุดไปก็จะไม่ได้รับ GMD นะครับ แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่มีการขุดนะครับผู้เล่นจะมีโอกาส 33%นะครับขุดล้มเหลวนะครับ นั่นก็คือขุดฟรีนะครับไม่เสียทรัพยากรนะครับแต่ก็จะไม่ได้รับอะไรเลยนะครับก็จะติด cooldown ในส่วนของการขุดนั่นเองครับ และก็ถ้าหากอยู่ในโหมดฟื้นฟูนะครับค่าธรรมเนียมในการถอนจะเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมนะครับ2%นะครับเพิ่มขึ้นมาอีก 3%นะครับก็เป็น 5%ในการถอนแต่ละครั้งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของโหมดฟื้นฟูกันนะครับ ถ้าหากเป็นเลเวล0นะครับจะรี stamina นะครับ3ทุกๆ 1 ชั่วโมงนั่นเองครับ Max Stamina อยู่ที่ 300นะครับถ้าหากผู้เล่นนะครับอยู่ในโหมดฟื้นฟูนะครับจะคูณ 10 เท่าจากเดิมนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเลเวล0นะครับรีทุกๆ 3 ชั่วโมงใช่ไหมครับในส่วนของ Stamina นะครับก็จะเป็นนะครับทุกๆ 3 ชั่วโมงจะรีเป็น3คูณ10นะครับก็คือ 30 นั่นเองนะครับ และถ้าหากเป็นเลเวล2นะครับ เลเวล2นะครับ เท่ากับรีชั่วโมงละ 4 ใช่ไหมครับถ้าหากอยู่ในโหมดฟื้นฟูนะครับคูณ 10 เท่ากับ 40 ต่อชั่วโมงนะครับ หลักการทำงานก็ประมาณนี้นะครับเป็นส่วนของโหมดฟื้นฟูปริมาณ stamina ที่รีเนี่ยนะครับ ถ้าหากผู้เล่นนะครับอยู่ในเลเวล0นะครับระยะเวลาในการฟื้นฟูนะครับจะอยู่ที่ 10 ชั่วโมงนั่นเองครับ ก็ถ้าหากผู้เล่นนะครับอยู่ในโหมดฟื้นฟูนะครับก็จะติด debuff 4 หัวข้อตรงนี้นะครับ ยังไงก็สังเกตในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับ stamina นะครับผู้เล่นสามารถฟื้นฟูได้ด้วยการใช้ GMD ในการจ่ายนั่นเองนะครับถ้าหากผู้เล่นไม่ต้องการรอนะครับผู้เล่นสามารถเข้าไปที่หน้าตัวเกมนะครับและกดตรงคำว่าแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่กดแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับก็จะขึ้นมาให้ผู้เล่นจ่ายเป็น GMD นะครับซึ่ง GMD ตรงนี้นะครับจะใช้ในส่วนของที่อยู่ในกระเป๋าภายในตัวเกมเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถรีในส่วนของ Stamina ได้นะครับ สำหรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับจะมีการปรับใช้ Stamina ที่สนใจมากยิ่งขึ้นนะครับเช่นการเล่นมินิเกมการ PVP นั่นเองนะครับแล้วก็การเช่า CPU นะครับสามารถจ่ายได้ด้วย GMD นะครับและก็ระบบ 2FA นะครับคือการยืนยัน 2 ขั้นนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหากใครมีคำถามสงสัยตรงไหน หรือต้องการให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าหากไม่กล้าคอมเมนต์นะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับบ๊ายบาย